วันนี้นะครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสื่อมวลชนทุกท่านที่มาวันนี้นะครับ งาน Das Heaven เนี่ยเป็นชื่องานของทางรถพอชนะครับของประเทศไทยเราจัดนะครับ ที่จะจัดวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ทั่วประเทศมาเลย แล้วก็มีรถเข้าร่วมงานณปัจจุบันนี้ประมาณเกือบ 600 คันที่เมืองทองธานีนะครับ มีเพื่อนบ้านเราเนี่ยส่งรถเข้ามาร่วมนี่หลายประเทศเลยนะครับ วันก่อนเนี่ยเราไปรับคณะที่สระแก้วนะครับ นั่นก็ประมาณ 17 คันจากเวียดนามนะครับ วันนี้ตอนเช้าเป็นจากสิงคโปร์ 37 คันนะครับ แล้วก็วันนี้ช่วงบ่ายๆเนี่ยเราก็รับจากมาเลเซียอีก 17 คันนะครับ แล้วก็จะไปรวมกันที่ เมืองทองธานีในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมประจำปีของทาง Das Haven นะครับ ซึ่งก็แปลว่าเป็นเหมือนกับ The Meeting เป็นกิจกรรมประจำปีของPorsche Club ของทุกประเทศในเอเชียของเรา ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ททท.ให้ความสำคัญนะครับ การ self-drive การขับรถเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างรายได้ที่ดีมากให้กับการท่องเที่ยวของเรา และเป็นกิจกรรมต่อเนื่องที่จะทำให้ในพื้นที่เนี่ยมีกิจกรรมมีภารกิจเรื่องของการ ทำกิจกรรมอะไรต่างๆในส่งเสริมการขายหรืออะไรต่อเนื่องไปยังหลายๆส่วนด้วยนะครับ โดยเฉพาะของยิ่งเมืองท่องเที่ยวหลักๆอย่างหาดใหญ่นะครับ ก็ให้เดี๋ยวให้ผอ.นงเยาว์ ให้ข้อมูลนิดนึงที่ หาดใหญ่เป็นไงบ้างหลังจากวิกฤตน้ำท่วมผ่านพ้นไป
ได้ค่ะค่ะ เราก็จริงๆแล้วข่าวค่อนข้างที่จะหนาหูนะคะว่าหาดใหญ่กลับมาปกติหรือยังอะไรเพราะเรามีฝนตกมาตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 29 พฤศจิกาที่หนักๆนะคะ แต่ตอนนี้ กลับมาเหมือนเดิมค่ะ ปกติ back to normal นะคะ อย่างน้อยๆก็เชิญชวนมาท่องเที่ยวได้แล้วค่ะ ด่านทั้ง 3 ด่านนี่เปิดปกตินะคะ ด่านสะเดาก็จะเปิดตั้งแต่ตี 5นะคะตี 5ไปถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ แล้วก็ด่านอื่นๆก็จะเปิดตามเวลาของเขานะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ เป้าหมายของนักท่องเที่ยวมาเลที่เข้าประเทศไทยคือ 5 ล้าน แต่ตอนนี้ของมาเลเซียเข้าหาดใหญ่สงขลานะคะ ประมาณ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4.9 ล้านคือไทยและต่างชาติ แต่ถ้าก็มาเลนี่ประมาณ 2.2 ล้านคนละ ฉะนั้นแล้วหลักๆ โรงแรมช่วงเขาดาวน์ช่วงกิจกรรมต่างๆนะคะมาเลเซีย self drive นี่ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Puma Club หรือว่า Motoring Association of Malaysia นะคะ หรือแม้แต่ขบวนต่างๆ Porsche วันนี้ Porsche เข้าเมื่อวานและนอนที่หาดใหญ่ก็ตามนะคะ อย่างนั้นเป็นการกระจายรายได้เป็นการเพิ่มวันพักเฉลี่ย
ใช่
กระตุ้นการหมุนเวียนเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาและก็ในประเทศไทยระหว่างเส้นทางไปถึงกรุงเทพได้เป็นอย่างดีและบางคณะไปถึงเชียงใหม่เพราะช่วงนี้เชียงใหม่ก็อากาศหนาวเย็นแล้วนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาเดินทางท่องเที่ยวได้แล้วค่ะ
หาดใหญ่ หนาวนะครับ ครับ
น้ำไม่ท่วมอากาศดีแล้วนะ คะ
Back to normal
Back to normal แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ